นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของกุมารีกามัคยา ที่พี่ป๊อกเชลซี นักเทววิทยาอันดับต้นของเมืองไทย จะนำทริปของเราไปไหว้
พระแม่กามคยาคือผู้สร้างโลกครับให้เกิดโลกมนุษย์ขึ้นมา เทวาลัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่กามคยานะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะดาราเซเลบริตี้ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงอันดับโลกเลย และรวมทั้งในอินเดียด้วยนะครับ ซึ่งต้องมาสักการะบูชาขอพรของพระแม่ที่นี่ และสมหวังทุกอย่างพระพระองค์ให้พรแห่งความบันเทิง เงินทองเกียรติยศชื่อเสียงมหาเสน่ห์มหาอำนาจครับ
สัมผัสโอกาสพิเศษในการเข้าร่วมพิธี สวดนพเคราะห์ในวันดาวพฤหัสย้าย ณ วัดเทพนพเคราะห์ประเทศอินเดีย ตามตำรับนิกายตันตระโบราณ
เทพนพเคราะห์เป็นเทพที่มีความสำคัญในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ใช้ในการทำนายโหราศาสตร์ และก็ช่วยผ่อนร้อนให้เย็นขึ้น หรือผ่อนสิ่งที่ติดขัดเนี่ยให้รวดเร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินในชีวิตมนุษย์นะครับ
พระศิวะวัดนี้คนอินเดียเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ขอพรได้ไวที่สุด และขอพรได้สมหวังมากที่สุด
มีเทวาลัยพระศิวะที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำนะครับ แล้วก็นั่งเรือกันไป กล่าวว่าผู้ใดได้มาสักการะพระศิวะที่นี่แล้ว จะได้รับพรสมความปรารถนาทุกรายครับ
สนใจร่วมเดินทางทริปไหว้พระลึกลับกับใครไม่เชื่อกูเชื่อ และป๊อกเชลซี ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ท่านละ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line at believe แปด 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 สแกน คิว อาร์ Code หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ สี่ หก หก